สวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาดูเรื่อง mask นะครับใน Flash นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง insert รูปเข้ามาก่อนนะครับ mask คือการทำให้เห็นเฉพาะส่วนนะครับ ผมจะ insert รูปเข้ามาไว้ที่ stage นะครับ เครื่องช้านิดนึงนะครับ ก็กำลัง import รูปนะครับ mask จริงค่อนข้างดีมากนะครับ สามารถรวมได้กับประยุกต์เข้ากับแอนิเมชันต่างๆ ได้อย่างสวยงามครับ ครับ มาแล้วครับ ช้านิดนึง คอมเปิดหลายอย่างนิดนึงนะครับ Picture ผมจะลองเอารูปมาสักรูปหนึ่งแล้วกันนะครับ รูปรถแล้วกันนะครับ สำหรับนี่ผมก็เอารูปรถเข้ามาแล้ว คราวนี้จะทำวิธีการ mask นะครับ รูปรถนี้อยู่ที่ layer 1นะครับ ผมก็ทำการเพิ่ม layer อีกมา 1 อันนะครับ เป็น layer 2ผมก็จะวาดเอาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน เอาเป็นวงกลมก็ได้ครับ ง่ายดี วงกลมนะครับ ผมวาดวงกลมไว้ตรงนี้ ผมอยากให้เห็นเฉพาะในส่วนแค่วงกลมเท่านั้นนะครับ ผมก็ไปที่ลูกศรสีดำนะครับ เปลี่ยนเป็นเครื่องมือกลับไป คลิกขวาที่ layer 2นะครับ layer 2ตรงนี้จะเป็นวงกลมนะครับ ส่วน layer 1จะเป็นรูปภาพนะครับ ผมคลิกขวาที่ layer 2นะครับ แล้วก็ mask นะครับ แบบนี้สังเกตว่ามันจะเห็นเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ เฉพาะในส่วนแค่รูปวงกลมเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการเอา mask ออกก็ไปที่ layer 2เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ mask นะครับ ไม่ติ๊กไม่ติ๊กมันละกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราต้อง unlock มันด้วย มันจะเผลอติดล็อกไว้อยู่ คราวนี้เป็นวิธีการ mask ง่ายๆนะครับ คราวนี้จริงๆเราก็สามารถเอา mask เอา tween มาทำเป็น mask ก็ได้ สมมุติวัตถุรูปวงกลมอันนี้นะครับ อยู่ที่ layer 2ใช่ไหมครับ ผมก็จะ convert ก่อนนะครับ จะทำ motion tween นะครับหรือเป็น movie clip tween ธรรมดานะครับ นี่เป็นนะครับ ผมก็จะสร้าง tween ให้กับวงกลมนะครับ คลิกขวา insert keyframe หลังจาก insert keyframe แล้วก็ต้องเลื่อนนะครับ แบบนี้ คลิกขวา motion tween ไม่ใช่ motion tween ลืมไปครับ classic tween ครับ ใน CS4 ใช้ classic tween จะได้แล้วครับเกิดฟึบฟึบแบบนี้นะครับ คราวนี้สังเกตว่ารูปเนี่ยมันอยู่แค่ layer ที่มันอยู่แค่เฉพาะเฟรมที่ 1 คราวนี้ผมต้องทำให้เฟรมมันเท่ากันนะครับ เพื่อให้เห็นตลอดถึงเฟรมที่ 20 ก็ไปที่เฟรมที่ 20 ของ layer 1นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ insert frame นะครับ insert frame จะเอาไว้ทำให้เฟรมมันเท่ากันนะครับ อย่างนี้นะครับ จะไม่มี key frame สังเกตได้ key frame คือจุดของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่างนี้ครับ ก็จะเห็นหมด คราวนี้ผมก็ทำการคลิกขวาที่ layer 2ครับ mask ครับ มันก็จะเลื่อนแบบนี้เห็นไหมครับ ง่ายๆครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทำตัวหนังสือแบบวิ้งวิ้งโดยใช้ mask ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลายังเหลือนิดหนึ่ง <coughs> เอา mask ออกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลบ รูปออกไปด้วยนะครับทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมนิดนึงขี้เกียจเปิดไฟใหม่ คราวนี้ผมก็ จะวาดตัวหนังสือนะครับ <coughs> รอสักครู่นิดนึง พอดีเครื่องใช้อีกแล้วนะครับ กดตัวทีปึ๊บ โอ้ เกือบแฮงเนี่ย เล่นเกือบแฮงเลย สักครู่นะครับ กดตัวหนังสือแล้วนะครับ คราวนี้จะพิมพ์คำว่า designdeedee แล้วกัน เรียบร้อยครับ คราวนี้ทำให้ตัวหนังสือเหมือนวิ้งวิ้งนะครับ ก็จริงๆเขาก็เป็นการใช้ mask นั่นแหละครับ ผมก็ทำการ break apart ก่อนนะครับ ให้ตัวหนังสือกลายเป็นเวกเตอร์ โดยกด Ctrl B boy นะครับ หรือว่าคลิกขวาก็ได้ครับ break apart ตัวนี้ครับ เมื่อ break apart ครั้งแรกมันจะแยกออกมาเป็นกรุ๊ป แต่ตัวหนังสือต้อง break apart 2 ครั้ง คลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ break apart หรือกด Ctrl B 2 ครั้งก็ได้ อันนี้เป็นเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปครับ ผม convert ก่อนให้มันเป็น movie clip นะครับ แล้วผมจะไปทำ mask ข้างใน movie clip หรือ animation ด้านใน movie clip นะครับ เข้าไปข้างใน ตอนนี้อยู่ข้างใน movie clip symbol นะครับ ผมก็สร้างขึ้นมา อีก 2 อัน อีกอันหนึ่งก่อนแล้วกัน นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ นะครับ copy ไว้นะครับ copy ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วเอาไปใส่ไว้ด้านบน วิธีการ copy นะครับ ก็ copy ไปแล้วนะครับ จะทำ ถ้าเรากด Ctrl V เลยอย่างงี้ปุ๊บ สังเกตว่ามันจะไม่ลงที่เดิม ใน Flash เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือคลิกขวาก็ได้ครับ paste in place นะครับ หมายความว่า มันจะ วางที่เรา copy ไว้เนี่ยลงไปที่เดิมที่เรา copy มา ผมก็หรือกด Ctrl Shift V ก็ได้นะครับ คลิกขวา paste in place หรือ Ctrl Shift V นะครับ มันก็จะลงไปที่เดิมแบบนี้นะครับ สังเกตได้ตอนนี้มีทั้งหมด 2 อันนะครับ 2 layer เห็นไหมครับ อยู่ที่เดียวกันนะครับ ผมทำให้ดู ผมก็จะสร้างอีก1 layer ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมปิดที่ mask ไว้ทั้งหมดไว้ก่อนก็ได้ ปิดไว้นะครับ ตอนนี้เหลือ layer อีก3เหมือนกันหนึ่ง ผมจะสร้างเป็น gradient เปิดอันบนไว้ก็ได้ครับ เปิดอันบนไว้ดีกว่า นะครับ ผม layer 2 layer 3 ตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ ผมจะสร้างเป็น gradient ธรรมดาครับ ไม่เอา stroke นะ ขี้เกียจเอา ก็เอา stroke ออกไปนะครับ ลบ stroke ออกไป ตัวนี้ก็ ผมจะใส่การไล่สีแบบ gradient นะครับ ก็ไปที่ color tab อยู่นี่ครับ เลือก type เป็น linear นะครับ ผมก็ทำการไล่สีอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ เอาเป็นสีออก ฟ้าสว่างสว่างหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวหนังสือสีม่วงนะครับ อะไรประมาณนี้ ตัวนี้ทิ้งนะครับ ก็3สีเลยเหมือนกันอย่างนี้ครับ แต่ตรงนี้ผมจะใส่ให้มันเป็นอัลฟานะครับ คือโปร่งใสนะครับ ค่าโปร่งใส ต้องเอาสีเดียวโปร่งใสนะครับ มันถึงจะเนียนนะครับ ถ้าเอาสีขาวมาโปร่งใสมันจะไม่ค่อยเนียน เพราะเวลาเฟดไปตรงนี้มันจะติดขาวนิดนึง ต้องลองเล่นดูนะครับ ถึงจะเข้าใจ นิดนึงนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใสนะครับ เมื่อกี้ไม่ติดคอมช้านิดนึง คราวนี้ก็ได้แล้ว เอ๊ะ ทำไมไม่ติดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ติด อ๋อ มันซ้อนกันเนาะ มันเกิดเหมือนคลิกไปโดน2ครั้ง โอเคครับ มันก็ได้อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นตรงนี้ใส ตรงนี้ใสนะครับ ตรงนี้เป็นไล่สี คราวนี้ผมทำก็คือจะทำ motion tween กับไอ้เจ้าตัวนี้ ให้วิ่งจากทางซ้ายเงี้ย วิ่งไปทางขวา ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ convert นะครับ convert เป็น movie clip เหมือนกันก็ได้นะครับ ตอนนี้สังเกตว่าเราอยู่ข้างใน symbol 2 นะครับ ทำไมถึงเราต้องทำด้านในนี้ เพราะว่าต้องการให้มันเป็น loop นะครับ เป็น object loop คราวนี้ผมก็จะสร้าง tween ไปที่เฟรม 20 แล้วกัน อุ้ย กดผิด <coughs> นะครับ สักครู่นะครับ กด F6 นะครับ มันก็สร้าง keyframe ขึ้นมา tween ไปทาง motion tween ครับ classic tween ไม่ใช่ motion tween ใช้หลายเวอร์ชันงงเลย อย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบด้านล่างเนี่ยครับ ปึ๊บ ส่วนตัวนี้ผมก็จะสร้างเฟรมให้มันเท่ากันทั้งหมดทุกวัตถุ ส่วนตัวที่2นี่ก็คือ ตัวหนังสือแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้มัน mask เจ้าตัว gradient ตัวนี้นะครับ mask ปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเงาไฮไลท์วิ่งผ่านฟึบฟึบแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณไปสามารถใช้กับตัวหนังสือเลื่อมๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ พอวิ่งไปสุดปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับมาใหม่ใช่ไหม ตัวนี้ผมก็เปิดตาตัวด้านล่างแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าลองดูนะครับ ผมลองลากให้ดูฟึบแต่เลือกสีให้ถูกนิดนึงนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ผมก็ preview ให้ดูแล้วกัน Control Enter นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่จะเร็วไปนิดนึง ผมสร้างคีย์ให้มันสั้นไปนิดนึง เห็นไหมครับ ถ้าอยากให้มันช้ากว่านี้ก็ดึงคีย์ออกมาแล้วหรือจะเพิ่ม keyframe ไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมกลับมาที่ซีน1อันนี้มาดูเรื่องจะใส่เอฟเฟกต์ไปให้มันนิดนึง ผมเลือกที่ตัว movie clip ตัวนี้นะครับ มีฟิลเตอร์ข้างล่างเนี่ยครับ ผมจะใส่ shadow ให้มันนิดนึง shadow drop shadow นะครับ มาดูที่ตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวผมขยายหน่อย มันทำไมมันเล็กจัง โอเค นะครับ ก็ ดูเรื่องของ สามารถขยับความระยะห่างได้หรือ angle ทิศทาง strength ความเข้มนะครับเนี่ยเงาให้มันอ่อนลงนิดนึงก็ได้ครับ มันเข้มไปดำปีเลยเมื่อกี้ นะครับ ก็จะอ่อนลงนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกัน อาจจะให้เบลอมากกว่านี้นิดนึงก็ได้ ฟุ้งๆหน่อย ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ไปตัวหนึ่งอาจจะเป็น glow ก็ได้นะครับ ให้มันมีแสง เลื่อมๆออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสีม่วงๆน้ำตาลน้ำเงินก็ได้อย่างนี้ครับ ขำๆนะครับ ลองดูลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ